สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาสอนหาเสื้อ เอส บี สิบเก้า ฟรี สามสิบ เพชร ก็คือเลื่อนลงไปเลย แล้วก็กดโฉมงามกับเจ้าชายอสูรอีเวนต์นี้นะคะ ก็กดไปเหมือนเดิมเลย ให้กดไปที่กรอกรหัส เลื่อนลงไปจนถึงกรอกรหัสอันนี้นะคะ ก็กดไปเลย พิมพ์ตามพี่เลยนะคะ เอส บี สิบเก้า กดเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งไปเลยค่ะ เห็นไหมของขวัญมาถึงแล้ว กดไปดูเลย นี่เราก็จะได้ Welcome to Zepeto อันนี้นะคะ ก็จะได้เสื้อฟรี เดี๋ยวจะลองสวมให้ดู นี่ค่ะ สวยไหมคะ อาจจะไม่ค่อยเข้ากัน แต่เราก็ได้มาฟรีเลยนะ ตั้ง สามสิบ เพชรแน่ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปมาใหม่เรื่อยๆตามอีเวนต์เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย